ฉุกละหุก เล็กณพาภรณ์หนีฝนสุดฤทธิ์ลงทุนปีนบันไดทั้งส้นสูง ช่วงนี้ฝนมาหนักเหลือเกิน Working Woman สาวแกร่ง เล็กณพาภรณ์ โพธิรัตนังกูร ประธานกรรมการบริหารบริษัทปาร์คนายเลิศ ดีเวลลอปเมนท์ จำกัด ก็ยังต้องทำงานตามปกติอย่างขยันขันแข็ง แต่เมื่อฝนตกขนาดนี้ก็จะต้องหาวิธีหลบเลี่ยงทุกวิถีทาง แม้กระทั่งไปทางลัดปีนลงบันไดหลังตึกก็ยอม เดี๋ยวชุดสวยๆจะเปียกซะหมด และด้วยรองเท้าส้นเข็มสูงของหนูเล็ก ก็อาจจะดูขลุกขลักไปสักหน่อย แต่ก็ผ่านไปด้วยดี เพราะมีผู้ช่วยหนุ่มแสนดีตามประกบไม่ห่าง คอยอำนวยความสะดวกให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี งานนี้หนูเล็กถึงกับบอกว่ามหกรรมหลังบ้านเมื่อต้องทำงานพร้อมฝน